วันนี้เป็นทางการที่สุดนะครับเป็นทางการที่สุดก็คือมีกิจกรรมที่เป็นการรวมพลังของนักการศึกษา ของพิษณุโลกหนึ่งนะครับตั้งแต่ท่านนายกทั้งสองอำเภอท่าน ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของประธานกลุ่มท่านศึกษานิเทศที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เราจะมารวมพลังกันเพื่อที่จะออกแบบเพื่อที่จะวางแผนในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาของเราการดำเนินการครั้งนี้ผมสื่อสารมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นการทำ Pilot Study คำว่า Pilot Study ในที่นี้หมายความว่าเราเป็นการนำร่องในเรื่องของการทำงานโดยใช้กลุ่มที่5นะเราเลือกกลุ่มที่5เพราะว่าเป็นกลุ่มที่เล็กนะครับกลุ่มที่เล็กแล้วก็เป็นการเคลื่อนตัวได้เร็วนะครับ เมื่อเรา pilot ในกลุ่มเล็กเราก็สามารถที่จะเอาประสบการณ์เอาสิ่งที่เราเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ไปใช้ในกลุ่มใหญ่ๆได้ เราก็จะเดินดำเนินการต่อในกลุ่มใหญ่ๆในเวลาที่มีโดยทีมที่อยู่ในนี้ทีมที่อยู่นี้ก็ประกอบด้วยท่านนายกประกอบด้วยท่านประธานกลุ่ม ท่าน ผู้ที่สนใจรวมทั้งศึกษานิเทศที่เป็นกำลังหลักเป็นนักวิชาการของเขตพูดง่ายๆเป็นทีมวิชาการเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะได้มาช่วยกันเดินเพื่อให้ งานเราสำเร็จนะครับในช่วงระยะเวลาประมาณเดือนเศษๆที่ผมมาอยู่เนี่ย ได้ศึกษาข้อมูลได้เห็น พลัง เห็นโครงสร้างความเข้มแข็ง ผมเริ่มตัดสินใจใช้เครื่องมือตัวนี้ครับตอนแรกผมจะเราจะใช้เครื่องมือตัวไหนดีในเรื่องของการพัฒนาพิษณุโลกหนึ่งแต่เห็นโครงสร้างของเราคือโครงสร้างตั้งแต่นายกโครงสร้างตั้งแต่ประธานกลุ่มโครงสร้างตั้งแต่ผู้บริหารที่มีความเข้มแข็งมีความสมัครสมานสามัคคีกันในทีม ผมจึงใช้เครื่องมือนี้เพื่อที่จะให้พวกเราได้ช่วยกันขับเคลื่อนร่วมกันนะครับโดยเริ่มต้นจากฐานราก
เลื่อนวิทยาฐานะตามอายุราชการครับ No ประเมินแฟ้ม and file นะครับ ครับ แล้วก็ต้องการ ปรับ mindset นะครับ นะเพื่อยอมรับการเปลี่ยนแปลงให้กับ เข้ายุคสมัย แล้วก็อยากให้มีคุณครูครบชั้น และตรงวิชาเอกรวมถึงโรงเรียนขนาดเล็กด้วยนะครับ นะเราก็อยากได้ครูมืออาชีพที่มีจรรยาบรรณนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่ดีให้กับนักเรียน
กลุ่มของเราว่าเป็นโรงเรียนฝันที่เป็นจริงนะคะ กลุ่มหนึ่ง เราขออาคารสถานที่ที่มีความมั่นคงนะคะ ปลอดภัย สภาพแวดล้อมร่มรื่นสะอาดแล้วก็สวยงาม แล้วเราก็ได้ step มาที่ท่านผู้บริหารเลย ท่านผู้บริหารที่เราคุยกันไว้ว่าท่านผู้บริหารที่ดีนั้นควรจะมีวิสัยทัศน์ ในการพัฒนา
ก็จะมีทั้งหมด 5 กู๊ดนะครับ กู๊ดแรกคือ Good Student นะครับ เด็กก็จะเก่งดีมีสุขนะครับ แล้วก็จะมีเก่งเนี่ยเด็กก็คือเราจะสร้างเด็กให้มีนวัตกรน้อยนะครับ ก็คือเด็กสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะครับ แล้วก็มีความสุขนะครับ ก็คือมีภูมิต้านทาน มีทักษะการปรับตัว แล้วก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ
มองเหมือนคุณครูเลยนะคะ เด็กจะต้องเก่งดีมีสุขก็คือ มีความสุขแล้วก็มีเรื่องของสมรรถนะนะคะ KSA ตรงนี้นะคะ แล้วก็
อือฮึ
ค่ะในส่วนของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนตรงนี้ก็ให้คุณครูนะคะ เรื่องของการพัฒนาครูเรื่องของวิทยาฐานะตรงนี้ค่ะ ก็อยากเห็นภาพอนาคตที่ทางเขต support คุณครูเต็มที่ หรือว่าพาคุณครูทำเป็นแกนหลักเลย
อือฮึ